หนึ่งนาทีกับกปถ กรมการขนส่งทางบกเปิดให้ผู้มีใบอนุญาตขับรถ ขอรับใบอนุญาตขับรถรูปแบบดิจิทัล ได้ที่แอปพลิเคชัน DLT QR License ค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและกรอกข้อมูลบุคคลตามขั้นตอน โดยผู้ขับรถจะต้องเป็นผู้มีใบอนุญาตขับขี่แบบสมาร์ทการ์ดที่มี คิว อาร์ Code เท่านั้น จึงจะขอรับใบขับขี่ดิจิทัลได้ค่ะ เมื่อต้องการใช้งานสามารถแสดงใบอนุญาตขับรถผ่านแอปพลิเคชัน หรือบันทึกภาพหน้าจอ เพื่อใช้แทนใบอนุญาตขับรถที่เป็นตัวบัตรได้ ซึ่งเจ้าพนักงานจราจรหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจตามกฎหมาย สามารถเข้าถึงข้อมูลและตรวจสอบได้ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชัน DLT QR License ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม